Option แน่นจัดเต็มไม่มีตัดออกเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz CLS 300 AMG Premium คันนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 cc Turbo 245 แรงม้านะครับ ถ้าเป็นตัว CLS 200D นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 194 แรงม้าเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมกับสี Graphite Grey นะครับ และเป็นอีกหนึ่งรุ่นฮิตที่ขายดีมากๆนะครับ และคันนี้นะครับเป็นรุ่นที่มี MMC นะครับหรือว่า Mercedes Me Connect นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มมานะครับฝากระโปรงหน้านะครับจากเดิมนะครับรุ่นก่อนหน้านะครับจะเป็นฝากระโปรงหน้าแบบเรียบๆ ตัวนี้จะเป็นแบบ Power Dome คล้ายๆกับตัว CLS 53 เลยเช่นเดียวกันนะครับ 2,390,000 บาท ได้ Option แน่นๆ ตามนี้เลยนะครับ ไฟหน้าทรงเฉี่ยวดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบ Multi Beam LED กระจังหน้ามาพร้อมกับ Diamond Radiator Grille นะครับ ล้อแม็กนะครับ มาพร้อมกับ Double Spoke ขนาด 19 นิ้ว AMG แล้วก็ Caliper Brake นะครับ จะเป็นแบบมีโลโก้ Mercedes-Benz ดิสเบรกก็แบบเจาะรูระบายความร้อนนะครับ หลังคาด้านบนนะครับมาพร้อมกับ Sunroof นะครับ ตัวนี้จะไม่มี Panoramic Glass Roof นะครับ กระจกด้านข้างนะครับสังเกตได้นะครับจะไม่ใหญ่มากเหมือนรถซีดานปกติทั่วไปนะครับแต่แลกมากับดีไซน์ของความเป็นสปอร์ตนั่นเองนะครับ ด้านท้ายลาดลงมาแน่นอนนะครับ ล้อหลังนะครับจะใหญ่กว่าล้อหน้าเพราะว่าใช้ระบบขับเคลื่อนแบบล้อหลังนะครับขนาดจะอยู่ที่ 275 ข้างหน้าอยู่ที่ 245 ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับติดสปอยเลอร์ลิฟต์ด้านบนมาที่ฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็กันชนด้านหลังเป็นแบบ AMG นะครับ มี diffuser ด้านท้ายนะครับ เพิ่มความสปอร์ต แล้วก็ปลายท่อคู่นี้ออกจริงด้วยนะครับ กดเปิดที่ตรงนี้ได้เลยเพราะเป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้า แล้วก็มีระบบ Hand Free Access ด้วย ลึกๆแบบนี้เลย นี่ถุงก๊อฟใส่สบายได้เลยนะครับ พับเบาะก็ยังได้ แล้วก็ยังเตะปิดได้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับเข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benzk.com ได้เลยนะครับเรามีรถเบนซ์สวยให้เลือกมากกว่า 200 คัน หรือสนใจ CLS คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับภายในได้ความหรูหราแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของตัว CLS นะครับภายในสวยงามดูทันสมัยนะครับ แล้วก็หรูหราด้วยเบาะนะครับทรงหนังเป็นตัว Nappa นะครับ Memory Package มาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้ชอบมากนะครับ เป็น Touch Control เรียบร้อย มี Paddle Shift ให้เรียบร้อย ปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบ Full LCD เลยนะครับ Option แน่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Navigation มีมาให้ครบนะครับ กล้องรอบคันนะครับ มีมาให้เครื่องเสียง Burmester ไฟ Ambient Light เนี่ยสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ปรับได้ 64 สีด้วยเช่นเดียวกัน เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อย แล้วก็มีระบบ MMC นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ ดูข้อมูลต่างๆของตัวรถได้ด้วย รุ่นนี้ยังมี Head Up Display นะครับ แสดงข้อมูลที่กระจกฝั่งคนขับด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มี Blind Spot Assist นะครับ และที่สำคัญนะครับ Option ตัวนี้ไม่ตัดออกนะครับ ก็คือตัว Distance Pilot Distronic นะครับ ถ้าใครชอบใช้ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ อุณหภูมิแอร์เป็นแบบ Two Zone นะครับผม ลายไม้เป็น Black Ash Wood นะครับ ตรงนี้ก็ไม่เกิดรอยง่ายๆนะครับ ตรงกลางมี Wireless Charger ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นช่องวางแก้วให้เรียบร้อย ม่านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Touch Control ของเขาจะเป็นรุ่นเดิมอยู่นะครับอาจจะค่อนข้างเกะกะนิดนึง ดีไซน์เบาะของเขานะครับนั่งสบายนะครับ หลังคาเขาจะลาดลงมาเท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวเบาะเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้มันลึกลงไปนะครับทำให้เพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวเบาะก็เป็นหนังนิ่มๆ Nappa หมดเลยนะครับ รองรับ ISOFIX นะครับ มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง กับ CLS 300D AMG คันนี้นะครับ รถปี 2020 นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ 52,000 กิโลนะครับ กับราคาพิเศษที่ BENZ NK ตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 2,390,000 บาทได้ Option แน่นๆจัดเต็มแบบนี้นะครับ และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเลขไมล์น้อยด้วยนะครับ ใครที่ชอบรถไมล์น้อยๆนะครับ แล้วก็สภาพดีๆนะครับ มาที่ BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ